สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างเงาตัวอักษร โดยใช้โปรแกรม powerpoint กันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย ไปที่แทรก ไปที่กล่องข้อความ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ อันนี้เป็นตัวอย่างเงาอักษร เลือกแบบอักษร เลือกขนาด อันนี้จะใช้ขนาดใหญ่หน่อยเพื่อที่จะได้มองเห็นชัดเจน ถ้าตัวอักษรแบบนี้มันก็จะไม่มีมิติ จะมองไม่เห็น ไม่เห็นเป็นเงา จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองใส่ให้มันมีเงาขึ้นมา เพิ่มความสวยสวยงามให้ตัวอักษรขึ้นมา วิธีการทำ ถ้าเราอยากให้ตัวอักษรของเราเป็นสี สีอะไรก็ได้อ่ะอันนี้จะยกตัวอย่างเป็นสีชมพู อ่ะเราอยากให้ตัวอักษรของเราข้อความของเรามีเงาอ่ะมีมิติขึ้นมา เราก็จะคัดลอกอ่ะ คอนโทรล ซี หรือว่าคัดลอกตรงนี้ก็ได้อ่ะแล้วก็ คอนโทรล วี อ่ะวางไว้ เราก็จะได้ข้อความสองข้อความที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการอ่ะทีนี้เราต้องการให้เงาของเราเป็นสีดำเราก็เปลี่ยนสีตัวอักษรตรงนี้ให้เป็นสีดำ ในส่วนของเงา เราจะเลือกให้ย้ายไปไว้ข้างหลังสุดตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะยกเงาขึ้นไปไว้เราก็จะได้ข้อความที่มีลักษณะของเป็นเงาที่มีมิติขึ้นมา มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทีนี้เราสามารถยกข้อความนี้ไปได้ แต่ตอนนี้ตอนนี้จะยกเลยมันจะยังไม่ได้ เราก็จะมีวิธีการจัดกลุ่มข้อความให้ทั้งสีด้านบนกับเงาเนี่ยอยู่ด้วยกัน โดยวิธีการกดปุ่ม คอนโทรล เอ พร้อมกัน แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ให้เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยม คลิกขวา เลือกคำว่าจัดกลุ่ม ทีนี้ลองมาทดสอบดูอีกครั้งหนึ่ง อักษรของเราก็สามารถขยับได้แล้วนะคะ เราสามารถนำอักษรกล่องข้อความอันนี้ไปไว้ในโปรแกรม Microsoft Word ก็ได้หรือว่าขยับที่ก็ได้ แล้วแต่เราต้องการคลิกขวา คัดลอก แล้วนำไปวางในโปรแกรม Microsoft Word ก็ได้ คลิกขวาอ่ะ Control V เราก็จะได้ข้อความสวยๆอ่ะมาอยู่ในโปรแกรม Microsoft Word อ่ะอันนี้เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับการสร้างเงาตัวอักษรอ่ะนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ